เธอคือหนึ่งในโยไคที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น ชื่อของเธอปรากฏครั้งแรกในยุคเอโดะ จากเรื่องเล่าในภูเขาทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ผู้คนเล่าว่า เธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่ตายท่ามกลางหิมะ เพราะถูกคนรักทอดทิ้ง หรือบางตำนานว่า เธอคือเทพธิดาหิมะที่กลายเป็นปีศาจเพราะความโกรธและความเหงาอันเป็นนิรันดร์ ยูกิอนนะหรือปีศาจสาวหิมะ เป็นตำนานที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีหิมะตกหนักอย่างฮอกไกโด ตำนานนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจหญิงที่ปรากฏตัวในช่วงฤดูหนาว ที่เธอมักจะออกมาในวันที่หิมะตกหนัก หรือมีพายุหิมะ เมื่อพบกับเธอ ผู้ที่เผชิญหน้ากับเธอ จะต้องเจอกับจุดจบที่แสนหนาวเหน็บ เนื่องจากพลังเย็นเยือกที่เธอมี ซึ่งจะทำให้เหยื่อกลายเป็นน้ำแข็ง และตายไปในที่นั้นเอง ตำนานของยูกิอนนะถือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าพื้นบ้านของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนัก และมีพายุหิมะ บรรดาคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ มักจะเตือนลูกหลานว่า อย่าออกไปข้างนอกเมื่อหิมะตกหนัก หรือพายุหิมะมาเยือน เพราะในช่วงเวลานั้นจะมีปีศาจสาวหิมะออกมาล่าเหยื่อ ปีศาจนี้จะล่าผู้ที่เดินท่ามกลางพายุหิมะ และมีโอกาสได้พบกับเธอ ผู้ที่พบกับยูกิอนนะมักจะมีจุดจบที่น่าสยดสยอง เพราะเธอจะดูดพลังชีวิตจากเหยื่อผ่านทางปาก ทำให้เหยื่อที่เธอดูดพลังไปจะตายทันที โดยมักจะพบศพในท่าทางนอนแข็งตาย ท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายลงมา ลักษณะภายนอกของยูกิอนนะ ยูกิอนนะถูกอธิบายเป็นหญิงสาวที่มีผิวขาวซีดราวกับหิมะ มีผมยาวสีดำ และดวงตาสีเข้มที่ดูสวยงามและลึกลับ เธอมีรูปร่างสูงสง่า ร่างกายของเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง และมักสวมชุดกิโมโนสีขาว สะอาดตา ซึ่งสะท้อนถึงความงามที่เหนือธรรมชาติของเธอ ความงามนี้ทำให้เธอสามารถล่อลวงเหยื่อให้หลงไหล ได้ง่ายก่อนที่จะฆ่าพวกเขาในที่สุด แต่ก็มีเรื่องเล่าที่ถูกกล่าวขานมากก็คือ คืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ มีชายชราคนหนึ่งชื่อ โมซากุ กับลูกศิษย์ของเขาชื่อ มิโนทิชิ ทั้งสองออกเดินทางเพื่อหาฟืนในป่าหิมะ แต่พายุหิมะพัดกระหน่ำจนพวกเขาต้องหลบในกระท่อมร้างกลางป่า คืนนั้นอากาศหนาวเหน็บจนแทบหายใจไม่ออก มิโนกิชิหมดแรงและหลับไปโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง เย็นเฉียบมาแตะที่หน้า พอลืมตาขึ้น เขาก็เห็นหญิงสาวชุดขาวซีด ผมยาว ดวงตานิ่งเย็น ริมฝีปากสีม่วงอ่อน เธอยืนอยู่ใกล้ร่างของอาจารย์โมซากุ ที่ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว หญิงสาวคนนั้น กระซิบกับเขาด้วยเสียงเบาและเย็นเยือกว่า ข้าไว้ชีวิตเจ้าเพราะเจ้าหนุ่มยังเด็ก และหล่อมาก แต่หากเจ้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ข้าจะกลับมา และเจ้าจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย หลังจากนั้นเธอก็หายไปกับลมหนาว หลายปีผ่านไป มิโนกิชิกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ และได้แต่งงานกับหญิงสาวที่ดีชื่อ ยูกิ ยูกิเป็นภรรยาที่ดี มีลูกด้วยกัน และใช้ชีวิตอย่างอบอุ่น แต่วันหนึ่งด้วยความคิดถึงเรื่องในอดีต มิโนกิชิเล่าเรื่องในกระท่อมหิมะให้ภรรยาฟัง หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มเศร้า เจ้าผิดคำพูดของเจ้าแล้ว ข้าคือยูกิอนนะ น้ำตาของเธอไหลลงบนแก้มขาวซีด เธอไม่ได้ฆ่าเขา แต่ก็ไม่อาจอยู่ต่อไปได้ เพื่อเห็นแก่ลูก ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่เราจะไม่พบกันอีก เธอหายไปท่ามกลางพายุหิมะในคืนนั้น และมิโนกิชิก็ไม่มีวันลืมหญิงสาวที่เคยช่วยเหลือเขา และหญิงสาวที่เขาได้รัก ผู้ซึ่งไม่ได้เป็นมนุษย์เลยตั้งแต่แรก เธอคือหญิงสาวในหิมะ ผู้ที่ทั้งให้ชีวิตและพรากชีวิตได้ในคราวเดียว เธอไม่ได้เลวร้าย เธอแค่ ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป หากคืนใดที่หิมะตกหนัก แล้วคุณได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ท่ามกลางลมหนาวโปรยปลาย โปรดอย่าหันหลังกลับไป เพราะนั่นอาจเป็นสายตาของยูกิอนนะที่กำลังมองดูคุณอยู่ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในความมืดของตำนานถัดไป
Don't forget to subscribe.